สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูโปรโมชั่นการลดราคาของ iPhone รุ่นเล็กกันบ้างนะครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้มีขนาดหน้าจออยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ รุ่นแรกเป็น iPhone 7 นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น iPhone 8 นะครับ ซึ่งความน่าสนใจของคลิปวันนี้นะครับ ผมจะนำราคาทั้งหมดของ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 นะครับ รวมไปถึง iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ มาให้กับทุกท่านได้เช็คราคาแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับ ใครที่มีงบจำกัดนะครับ อยากจะซื้อ iPhone เครื่องแท้ศูนย์ไทย รวมไปถึง iPhone เครื่องนอกนะครับ เป็น iPhone ราคาประหยัด เดี๋ยวมาดูรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับ บอกเลยว่า iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้ง สอง รุ่นนี้ยังเป็น iPhone ที่น่าซื้อมาใช้อยู่นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรที่สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับ iPhone 7 นะครับ ผมก็ได้ซื้อมาแล้วก็ทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับ iPhone รุ่นนี้มีการลดราคาลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดอย่างที่บอกไปว่าลดลงมาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปร ส่วน iPhone 8 นะครับ ก็มีการถอดออกจากในหลายค่ายมือถือนะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่เพียงแค่หนึ่งค่ายเท่านั้น เหตุผลที่ iPhone 8 ถูกถอดออกจากค่ายมือถือหลายๆค่ายนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่ามีการนำ iPhone SE สอง หรือว่า iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ เข้ามาจัดจำหน่ายแทนนะครับ ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบราคาแล้วนะครับ ทั้ง iPhone 8 แล้วก็ iPhone SE สอง จะมีช่วงราคาที่ต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเท่านั้น นี่เป็นราคาเครื่องเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูองค์ประกอบหลายๆอย่างระหว่าง iPhone SE สอง แล้วก็ iPhone 8 ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ให้ท่านเลือกเป็น iPhone 8 ก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายอย่างก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันมากมายนะครับ ถึงแม้ว่า iPhone SE สอง สเปคจะแรงกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่าด้วยองค์ประกอบต่างๆ เมื่อเราเทียบกับราคา iPhone 8 ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าทางด้าน iPhone SE สอง นะครับ แต่เดี๋ยวสำหรับคลิปวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เราจะมาดูโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 กันเป็นหลักนะครับ เป็นราคาสำหรับปลายเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งแน่นอนว่า iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 มีหน้าจอเท่ากันนะครับ ก็คือ สี่จุดเจ็ด นิ้ว ด้านหลังเป็นกล้องเดี่ยวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันระหว่าง iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 จะเป็นในเรื่องของดีไซน์นะครับ iPhone 8 ด้านหลังของเขาจะเป็นดีไซน์แบบกระจกแล้วก็อลูมิเนียม ซึ่งสามารถชาร์จแบบไร้สายได้นะครับ สำหรับกล้องหน้าความละเอียดก็เท่ากันเลยนะครับ ทั้ง iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 ก็คือความละเอียดอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านพิกเซล บันทึกวิดีโอความคมชัดระดับ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส เหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของชิปการประมวลผลนะครับ iPhone 7 เป็นชิป Apple เอ สิบ Fusion นะครับ ทางด้าน iPhone 8 นั้นเป็นชิป เอ สิบเอ็ด Bionic ตรงนี้ก็ iPhone 8 จะแรงกว่าทางด้าน iPhone 7 อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นั้น iPhone 7 บอกว่าใช้งานได้นานกว่าทางด้าน iPhone หก เอส อยู่ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ส่วน iPhone 8 ใช้งานได้ใกล้เคียงกับ iPhone 7 เพราะฉะนั้นในเรื่องของแบตเตอรี่น่าจะใกล้เคียงกันหรือว่าเท่ากันเลยนะครับ ระหว่าง iPhone สอง รุ่นนี้ ในเรื่องของการทนน้ำก็เหมือนกันนะครับ สามารถทนน้ำระดับความลึก หนึ่ง เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุด สามสิบ นาทีทั้ง iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 นะครับ นี่เป็นข้อแตกต่างหรือว่าข้อเปรียบเทียบให้กับทุกท่านได้ดูเพื่อเห็นภาพนะครับ ระหว่าง iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราจะซื้อนะครับ iPhone 8 ก็น่าซื้อหรือว่าดีกว่าทางด้าน iPhone 7 อยู่แล้วนะครับ ใช้งานได้ยาวนานกว่าแต่ว่าราคาก็จะสูงกว่าทางด้าน iPhone 7 อยู่ประมาณหนึ่ง เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการเปรียบเทียบในเรื่องของราคากันเลยนะครับ ไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่ากันก่อน เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับสำหรับ iPhone 7 เครื่องแท้ศูนย์ไทยมีจัดจำหน่ายอยู่ทางด้านเว็บไซต์ Shopee นะครับ ความจุ สามสิบสอง กิก มีประกันของศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีเต็ม จากราคาปกติประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ Shopee ลดเหลือ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นรุ่นนี้ใส่ได้ทุกซิมนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ iPhone 7 ความจุ สามสิบสอง กิก เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนทางด้านเว็บไซต์ Lazada นะครับ iPhone 7 เครื่องแท้ศูนย์ไทยตอนนี้จะหมดนะครับ จะมีเพียงแค่ประกันร้าน หนึ่ง ปีมาให้นะครับสำหรับร้านนี้ iPhone 7 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ลดเหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่เป็น iPhone ราคาประหยัดนะครับ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับสำหรับร้านนี้ก็มีประกันร้านให้ หนึ่ง ปี ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ด้วยภายใน เจ็ด วัน แล้วที่สำคัญได้ความจุเยอะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ใส่ได้ทุกซิมสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน แล้วค่อยทำการสั่งซื้อก็ได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วน iPhone 8 นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทย จากทางด้านเว็บไซต์ Lazada จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท นี่เป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ขายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรเอาเข้าซ่อม เอาเข้าเคลมที่ศูนย์ของ Apple ได้ทั่วประเทศ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน สิบห้า วัน สำหรับคนที่สนใจนะครับ ความจุเยอะแบบนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกสำหรับ iPhone 8 หนึ่งหมื่นส มพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับไปดูกันที่เว็บไซต์ Shopee กันบ้างนะครับ iPhone 8 เครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์หนึ่งปีเต็มเหมือนกันกับทางด้าน Lazada นะครับจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท นี่เป็นราคาสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเช่นเดียวกันนะครับสินค้าเหลือน้อยแล้วนะครับใครที่อยากจะซื้อดูคลิปนี้จบต้องรีบเข้าไปสั่งซื้อนะครับสำหรับ iPhone 8 จาก Shopee ใส่ได้ทุกซิม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนคนที่อยากจะซื้อราคาประหยัดนะครับสำหรับ iPhone 8 ทางด้านเว็บไซต์ Lazada มีจัดจำหน่ายนะครับเป็นประกันร้านเช่นเดียวกันจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากทางร้านให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับสำหรับร้านนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับใครอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ นะครับจากทางด้านเว็บไซต์ Shopee ร้านนี้มีราคาน่าสนใจนะครับก็เลยนำมาให้กับทุกท่านได้ดูเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการสั่งซื้อนะครับ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ เครื่องแท้ศูนย์ไทยเป็นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท มีให้เลือกกันครบทุกสีนะครับสีขาว สีดำแล้วก็สีแดง ลูกค้าใหม่มีส่วนลดให้อีก แปดสิบ บาทนะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้น โอเคนะครับนี่ก็เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 นะครับจากทางด้านเว็บไซต์ Lazada แล้วก็ Shopee ราคาก็ถือว่าลดให้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปร สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปไม่ว่าจะเป็น iPhone 7 iPhone 8 จาก Lazada แล้วก็ Shopee ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรปัจจุบันนะครับในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับ iPhone 7 นั้นจะมีจัดจำหน่ายเฉพาะค่าย True Move H เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม True มีขายอยู่เฉพาะความจุ สามสิบสอง กิกนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกอยู่ สาม แบบนะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ก็เพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าสำหรับคนที่ย้ายค่ายก็ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างที่ผมได้บอกไปสำหรับโปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน บาทเท่านั้น รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องนะครับก็ประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด สิบสอง เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตของโปรนี้ให้มาไม่อั้นแล้วก็ไม่ลด speed ที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกในส่วนของค่าโทรก็ หกร้อยห้าสิบ นาทีนะครับตรงกลางเป็นโปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อ iPhone 7 ความจุ สามสิบสอง กิกได้ที่ราคา สามพันเเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน มีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มา ห้าสิบ กิก ในส่วนของค่าโทรก็ สามร้อย นาที แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone 7 ความจุ สามสิบสอง กิก ได้ที่ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน บาทนะครับ มีสัญญาในการใช้งานเหมือนกันก็คือ สิบสอง เดือน สำหรับอินเทอร์เน็ต สามสิบ กิก ที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที ทุกโปรโทรในเครือข่าย True Move H ได้ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 7 นะครับ เริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ True Shop นะครับ หรือว่าศูนย์ True ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ นี่เป็นราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ iPhone 7 นะครับ มีขายอยู่เพียงแค่ หนึ่ง ค่ายเท่านั้น ส่วนทางด้าน iPhone 8 ก็มีขายอยู่ หนึ่ง ค่ายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นของค่าย ดี แท็ก นะครับ iPhone 8 รุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร มีให้เลือกอยู่ประมาณ สี่ โปรโมชั่นนะครับ เริ่มกันที่แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา แปดพันสองร้อย นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันห้าร้อย บาท โปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ซื้อ iPhone 8 ความจุ หกสิบสี่ กิก ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน บาท แล้วก็โปรสุดท้ายนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อ iPhone 8 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อ iPhone 8 เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ต สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ค่าย ดี แท็ก เท่านั้นนะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ หรือว่าไม่เข้าใจในโปรโมชั่นนะครับ ทั้ง iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 ก็สอบถามกันเข้ามาได้เช่นเดียวกัน โอเคนะครับ นี่ก็เป็นราคาทั้งหมดทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรสำหรับ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 8 ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ยังเป็น iPhone ที่น่าซื้อมาใช้งานอยู่นะครับ ราคาก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง ท่านชอบแบบไหนเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเครื่องเปล่าเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เลือกซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็น iPhone 7 iPhone 8 รวมไปถึง iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปร ก็ไปตามศูนย์มือถือที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ